เกมฆาตกรไล่เชือดผู้รอดชีวิตนะครับมีออกมาให้เล่นกันอีกครั้ง และคราวนี้ฉากหลังคือตำนานสิงหาสับมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เชิญพบกับ The Texas Chainsaw Massacre Video Review ด้วยความที่เป็นเกมออนไลน์นะครับ เกมนี้จึงไม่มีโหมดเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ไม่มีโหมด single player ด้วย ไม่มีฉาก cutscene เล่าที่มาที่ไปแต่อย่างใดนะครับ จึงบอกได้ว่าหมวดของ Story นี้เราจะไม่มีคะแนนให้นะครับ แต่เกมเนี่ยแอบใส่รายละเอียดประวัติของหนังแฟรนไชส์นี้เข้ามาในเกม ซึ่งเอาจริงแล้วจะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่านี่เป็นเกม multiplayer ล้วนนะครับ ไม่มีเนื้อหาหรือคอนเทนต์ใดๆที่เป็น PVE หรือว่า Story Mission เลย เราจะข้ามไปที่ส่วนของ Presentation กันเลยครับ
Time to play.
สำหรับเกมแนว multiplayer นะครับที่เน้นการ PVP แบบนี้นะครับแน่นอนว่าเขากะขายให้มันเป็นเกม Live Service นะครับหรือว่าเน้นอัปเดตเป็นเกมออนไลน์กันอยู่แล้ว แต่สำหรับคอนเทนต์เกมที่มีมาให้ตอนนี้ก็ถือว่าน้อยจนน่าใจหายนะครับมันกลายเป็นว่าเกมการเล่นที่จบเป็นรอบๆไป จบแล้วจบเลยนะครับสิ่งที่ทำให้เราอยากเล่นต่อคือ progression นะครับของตัวละครที่แยกจากกันทั้งฝั่ง Victim แล้วก็ Family เอาง่ายๆก็คือคุณอยากเก่งตัวละครตัวไหนเนี่ยอยากเชี่ยวชาญตัวละครตัวใด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือหยิบตัวนั้นเนี่ยมาเล่นบ่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อเล่นจบแต่ละรอบ คุณก็จะได้รับค่าประสบการณ์นะครับที่ได้จากการใช้ skill และความสามารถนั้นๆ แล้วก็อัปเกรด skill นะครับอัปเกรดเลเวลวนไปวนมานะครับจนกว่าคุณจะเบื่อ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันน้อยมากๆ คือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือคอนเทนต์ทั้งหมดของเกมแล้วนะครับ progression เนี่ยมีแค่การอัพเลเวลปลด skill มีอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือเลเวลของ player หรือว่าตัวผู้เล่นเองนะครับที่ถ้าเกิดว่ายิ่งสูงเนี่ยก็จะยิ่งปลดล็อกพวกฉาก cinematic หรือว่า history ของหนังแฟรนไชส์ The Texas Chainsaw นะครับอันนี้เนี่ยใครเป็นแฟนภาพยนตร์เนี่ยก็น่าจะฟินกัน แต่ถ้าจะมานั่งปั่นเลเวลสูงๆ เพื่อดูอะไรแบบนี้ในเกมเนี่ยผมว่าไปหาหนังมาดูหรือว่าไปเปิด Google หรือว่า Wikipedia ดูเอาอย่างน่าจะสะดวกกว่านะนอกจากนี้เนี่ยก็เป็นแค่ stat ของเกมเนี่ยเล่นไปกี่รอบ รอดกี่ตาตายกี่ครั้งนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นัก ทีนี้ถ้าจะให้พูดกันแบบแฟร์ๆเลยก็คือจักรวาลของหนัง The Texas Chainsaw เนี่ยมันก็มีหลายภาคอยู่ก็จริง เราอาจจะได้เห็นการอัปเดตใหม่ๆ ฉากใหม่ๆนะครับจากหนังหรือว่าตัวละครเนี่ยเพิ่มเข้ามา แต่ผมว่าถ้ามันขาด Original Content เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นปัญหา เพราะมันจะไม่มีอะไรใหม่ๆ เข้ามาดึงดูดคนเล่นหน้าใหม่ได้เลย แต่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับว่าเขาได้บทเรียนมาจากการทำเกม Friday 13 กันแล้ว มันจะไม่เกิดปัญหาเดิมซ้ำอีก ซึ่งงานนี้ก็ต้องรอดูอัปเดตในอนาคตกันต่อไป กลับมาที่เรื่องในเกมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือบรรยากาศของการหนีตายกันจริงๆผมเคยเล่น Dead by Daylight มาบ้างนะครับแต่ผมรู้สึกว่าจังหวะการหนีพวกฆาตกรเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นระทึกอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าโดนเจอแล้วเว้ยเอ้ยวิ่งเว้ยหนีเว้ยอะไรแบบนั้นนะครับแต่กับเกมนี้เนี่ยการออกแบบเสียงตัวละครหรือแม้กระทั่งเสียงพากย์ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันทำให้เราอินนะครับแล้วก็หวาดผวาไปกับมันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็น victim นะครับและกำลัง interact กับอะไรบางอย่างอยู่นะครับเช่นเก็บไอเทมล็อกประตูอะไรพวกนี้นะครับมันจะล็อกมุมกล้องเราเอาไว้เลยเราไม่สามารถโกงโดยการหันมุมกล้องไปมาได้นะครับเพื่อเช็คว่าฆาตกรเนี่ยจะมาหรือยังเราต้องฟังเสียงเอาเท่านั้นนะครับวินาทีที่ได้ยินเสียงเลื่อยยนต์ใกล้เข้ามาแต่เรายังเก็บของไม่เสร็จเนี่ยโอ้โหมันลุ้นระทึกมากๆเพราะพวกไอเทมทั้งหลายเนี่ยถ้าเราเก็บไม่เสร็จแล้ว cancel ไปนะครับเราจะกลับมาเก็บใหม่ก็ต้องเล่นมินิเกมกันใหม่อีกรอบนึงจะเสี่ยงดวงจะหนีก่อนคุณเลือกเองนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเพื่อนโดนไล่จ้วงอยู่ใกล้ๆนี่เลยก็ยิ่งลุ้นว่าไฟมันจะลามมาที่บ้านเราหรือเปล่านะครับหรือจะปล่อยเพื่อนตายไปเลยดีตรงนี้เขาทำได้ดีมากนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้เล่าต่อในช่วงของ gameplay แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมขัดใจมากๆนะก็คือเรื่องของแสงสว่างภายในเกมอีกแล้วนะครับคือเข้าใจว่ามันเป็นเกมสยองขวัญนะครับแต่ว่าบางฉากนี่ก็โอ้โหมืดเกินไปหน่อยนะ footage ที่คุณผู้ชมได้ดูกันอยู่นี่นะผมเร่งค่า brightness ในเกมขึ้นมาจนเต็ม 10 แล้วมันยังมืดแบบว่าบางทีเนี่ยไม่เห็นทางว่าเลี้ยวไปเนี่ยจะเป็นทางตันฝ่าย victim นี่ก็คืออภิมหาซวยเนี่ยบ่อยมากๆนะครับคลำทางไม่ถูกเจอทางเลี้ยวมืดๆเลี้ยวเข้าไปอ้าวตันฆาตกรไล่หลังมาจ้วงอีกทีก็เรียบร้อยครับจบเลยคือเข้าใจได้ว่ามันเป็นเกมเน้นบรรยากาศและความสยองขวัญนะครับแต่ผมว่าถ้าจัดวางองค์ประกอบดีๆอะไรแบบนี้มันไม่น่าจะมาเป็นอุปสรรคของคนเล่นได้เลยมันมืดเกินไปนะจริงๆส่วนพวกกราฟิกแล้วก็งานภาพอันนี้ผมให้ผ่านเลยครับภาพสวยมากๆยิ่งดีไซน์ตัวละครเนี่ยยิ่งดูชัดเจนในด้านยุคสมัยด้วยนะครับเห็นแล้วก็แอบขำนิดนึงตัวละครหนุ่มสาวชาวชนบทนะครับต้องมานั่งหนีฆาตกรสุดโหดตัวละครหญิงนี่ก็คือแบบเห็นแล้วรู้เลยว่ามาจากยุคสมัยนั้นนะครับส่วนตัวละครชายนี่ก็ตามสไตล์เช่นกันในด้านความโหดเลือดสาดก็เข้าขั้นมาตรฐานที่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาฉากฆ่าเต็มๆมาลงเนี่ยน่าจะติดเหลืองติดแดงกันบ้างแหละถ้าตัดเรื่องความมืดของเกมออกไปเนี่ยผมว่านี่คือเกมที่คอนเทนต์น้อยมากนะครับผมและมันฝากความหวังไว้กับอนาคตมากเกินไปหน่อยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่อยากเสี่ยงนะครับก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กับเกมนี้เนี่ยไปรอดได้ในอนาคตและไม่เหมือนกับ Friday 13 ที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเทียบกับราคาเกมเนี่ยผมว่าเราลองเล่นบน Game Pass กันก่อนดีกว่านะครับเว้นแต่ว่าคุณอยากสนับสนุนทีมพัฒนาจริงๆก็กดซื้อบน Steam เอาได้เลย สำหรับเกมนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายอย่างที่ได้บอกไปก็คือฝ่าย Victim คือเหยื่อที่ต้องหาทางเอาตัวรอดกับฝ่าย Family นะครับหรือฆาตกรที่ต้องไล่เก็บพวกเหยื่อให้หมดและขอบคุณมากที่คราวนี้ทีมฆาตกรจะไม่เหงาแล้วนะครับปกติแล้วเกมแนวนี้เนี่ยมันจะเล่นกันแบบ4ปะทะ1นะครับหรือว่าผู้หนีเนี่ย4คนแล้วก็ผู้ล่าอีก1คนแต่เกมนี้จะเป็นแบบ4ปะทะ3นะครับฝั่งฆาตกรเนี่ยจะมีมากถึง3คนด้วยกันคราวนี้แหละครับฝั่งเหยื่อก็มีว้าวุ่นกันบ้างแล้วแต่หลังจากผมเนี่ยได้ลองเล่นมาทั้ง2ฝ่ายแล้วเนี่ยก็พบว่าปัญหาแต่ละฝ่ายมันก็แพอๆกันเลยนะและเกมนี้เนี่ยความสนุกหรือไม่สนุกเนี่ยกลายเป็นว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมแทบจะทั้งหมดเอาง่ายๆนะประสบการณ์เกมนี้จะดีหรือแย่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปเจอคนที่เล่นเป็นหรือไม่เป็นขอเริ่มจากฝั่งของ Victim หรือว่าเหยื่อกันก่อนนะครับหน้าที่ของฝั่งเหยื่อก็คือต้องหาทางหลบหนีเอาตัวรอดให้ได้เป็น step ไปก็คือขึ้นจากห้องใต้ดินหาที่ปลดล็อกประตูด้วยวิธีใดก็ตามหากออกจากโซนพื้นที่ได้สำเร็จก็เท่ากับหลบหนีได้นะครับตัวละครแต่ละตัวของฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะเป็น skill สำหรับการเอาตัวรอดที่บางทีเนี่ยอาจจะเน้นรอดคนเดียวหรือช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมเช่น highlight key item ในฉากหรือว่าสวนกลับการโจมตีของฆาตกรได้แต่ก็เป็นแค่การเปิดจังหวะให้เราหลบหนีได้เท่านั้นนะครับไม่ได้ทำให้อีกฝั่งเสียท่าไปซะทีเดียวผมว่า gameplay ของฝั่ง Victim ในเกมนี้เนี่ยจะค่อนข้างยากแล้วก็ตึงมือกว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่ารอบนี้เราต้องงัดกับฆาตกรถึง3คนด้วยกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและถ้าคุณคิดว่ามันจะทำให้เราร่วมมือกันมากขึ้นผมอยากบอกว่าคุณคิดผิดแล้วครับเอาจริงแล้วเนี่ยคือผมไม่ค่อยชอบ gameplay ของฝั่ง Victim นี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้อง tag team หรือหาทางช่วยเหลือกันเลยผมจำไม่ได้นะครับว่าเกมอื่นอย่าง Dead by Daylight เนี่ยมันเล่นกันแบบไหนแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะเล่นกันแบบต่างฝ่ายต่างเอาตัวรอดนะครับแต่ละคนเนี่ยจะพยายามเล่นโดยเอาตัวเองรอดเป็นหลักเท่านั้นนะครับจากที่ผมเล่นมานี่แทบจะไม่มีใครใช้คำว่าทีมเวิร์กหรือว่าเกาะกลุ่มกันเลยมันจะเป็นสไตล์การเล่นแบบรวมกันตายหมู่แยกกันอยู่ดันรอดซะอย่างนั้น gameplay ของฝั่งนี้เนี่ยคือการหลบหนีจากฆาตกรโดย item จำเป็นเลยก็คือ lockpick ที่ใช้ในการปลดล็อกประตูในการหลบหนีไปเรื่อยๆเริ่มจากชั้นใต้ดินนะครับขึ้นมาด้านบนและไปสู่โซนนอกบ้านเรื่อยๆนอกจาก lockpick แล้วเนี่ย item อื่นๆที่เราจะเจอก็คือพวกยาฟื้นพลังมีดสั้นนอกนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ทักษะและก็ skill ของผู้รอดชีวิตในการเอาตัวรอดแม้ว่าการที่ใครสักคนเนี่ยจะสามารถปลดล็อกประตูได้แล้วนะครับมันจะมีการแจ้งบอกคนทั้งทีมแต่ว่าจุดที่ต้องเรียนรู้คือเรื่องของการจำแผนที่ประตูนี้อยู่ตรงไหนทางออกอยู่ตรงไหนเกมมันไม่ได้บอกนะครับเราต้องอาศัยทักษะและก็ความจำของเราเท่านั้นส่วนวิธีการได้รับแต้ม progression อย่างพวกค่าประสบการณ์นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นเนี่ยเราทำผลงานได้ดีเท่าไหร่ช่วยหาของไปกี่ชิ้นเปิดประตูไปกี่บานซึ่งไอ้ช่วยเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้เล่นฝั่ง Victim มันเลยเหมือนกับเล่นใครเล่นมันมากกว่ามีจังหวะเหมาะสมถึงพอจะช่วยเหลือเพื่อนได้บ้างนะครับคนที่หนีรอดออกไปก็จะได้ EXP มากที่สุดส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตายร้ายดียังไงก็แล้วแต่ฝีมือของคนคนนั้นหัวใจสำคัญของการเล่นเป็นฝั่ง Victim เลยก็คือเสียงนะครับไม่ใช่แค่การใช้หูฟังดีๆเพื่อฟังเสียงแต่ทุกๆการ interact กับอะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยิบของออกจากกล่องจากพื้นหรือการไขประตูเนี่ยมันจะเกิดเสียงขึ้นซึ่งเสียงเนี่ยถ้าเกิดว่าดังเกินกว่าที่ระบบกำหนดมันจะเป็นการกระตุ้นให้ฝั่งฆาตกรรู้ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำจะหยิบจะจับอะไรก็ควรจะระวังเรื่องเสียงให้มากถ้าถามว่าเล่นฝั่งนี้เนี่ยมันสนุกไหมผมก็คิดว่ามันก็สนุกดีนะครับแต่กลับกลายเป็นว่ามันเหมือนเกมที่จับเอาคนเล่น4คนมาโยนอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเอาตัวรอดไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันสักเท่าไหร่นะครับจากที่ผมเล่นมานะมีบ้างที่จะสุ่มไปเจอกับคนเล่นต่างประเทศที่เขาพยายามจะพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันอันนี้เนี่ยสนุกดีนะผมชอบแต่มันเจอน้อยมากๆนะครับส่วนมากเนี่ยเข้ามาก็แยกย้ายกันหนีนะครับต่างคนต่างอยู่กันไปเลยมันเลยเหมือนเกมเล่นคนเดียวเหงาๆไปซะอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนเล่นเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องนึงทันทีนะความสนุกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกมากพอสมควรเพราะได้สื่อสารกันได้พูดคุยกัน แจ้งตำแหน่งฆาตกรหรือว่าหา item กัน อาจจะมีถึงขั้นเถียงกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องการระบุตำแหน่งนี่แหละงานนี้ใครมีเพื่อนเล่นก็จะได้เปรียบหน่อยโยกมาดู gameplay ของฝั่งฆาตกรกันบ้างนะครับฝั่งนี้ผมว่าเล่นสะดวกสบายกว่าในระดับหนึ่งเป้าหมายง่ายๆเลยก็แค่จัดการอีกฝั่งให้หมดเท่านั้นฆาตกรเนี่ยจะมีฟีเจอร์พิเศษก็คือคุณปู่ Grandpa นะครับที่นั่งหลับอยู่ตรงไหนสักที่ในแผนที่นี้ คุณปู่เนี่ยแกจะมีทีเด็ดคือถ้าฝั่ง victim เนี่ยทำเสียงบ่อยๆ ปู่แกก็จะโวยวายคำรามออกมานะแล้วก็ช่วยแสดงตำแหน่งของพวก victim แบบชั่วคราวให้ทำให้ฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยต้องระวังด้านเสียงอย่างที่บอกไป และหน้าที่อีกอย่างของพวกฆาตกรก็คือการหาเลือดมาให้ปู่แกดื่มนะครับเลือดเนี่ยจะสามารถหาได้จากฉากทั่วไป แต่ถ้าจะเอาให้ได้ไวที่สุดก็คือไล่เชือดพวกผู้รอดชีวิตนะไม่ต้องถึงตายก็ได้เอาแค่ให้เจ็บนี่ก็ได้เลือดเยอะมากพอแล้ว เมื่อปู่แกดื่มเลือดมากพอเนี่ยแกก็จะคำรามบ่อยขึ้น อีกฝั่งก็จะเล่นยากขึ้นด้วย ฝั่งฆาตกรนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 คนนะครับ โดย 2 คนที่ไม่ใช่ Leatherface นั้นเนี่ยจะอยู่ข้างบน ก็คือช่วงเวลาของการติดกับดักนะครับ เดินสำรวจพื้นที่หาเลือดไปให้ปู่แกดื่มรอไว้ก่อนเพื่อ up level คำรามของปู่ เราจะยังลงไปชั้นใต้ดินไม่ได้นะ เพราะว่าประตูมันล็อก คนที่อยู่ใต้ดินได้เนี่ยจะมีแค่ Leatherface คนเดียวเท่านั้น จะลงได้ก็ต่อเมื่อมีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งนะครับฝ่าชั้นใต้ดินขึ้นมาได้แล้วเท่านั้น ถือว่าเป็นความแฟร์นะเพราะถ้าเกิดว่าให้ลงไปอัดกันอยู่ในชั้นใต้ดินได้ตั้งแต่แรกเนี่ยฝั่งผู้รอดชีวิตน่าจะเล่นลำบากพอสมควรเลยฆาตกรแต่ละตัวนะก็จะมี skill ทีเด็ดที่ต่างกันไปนะครับ บางตัวเนี่ยวางกับดักตรง item ได้ เปลี่ยนยาให้เป็นยาพิษเป็นต้น บางตัวก็วิ่งได้เร็วนะครับ หรือว่าตัวจี๊ดอย่าง Leatherface เลย ก็สามารถพังสิ่งของหรือว่าวัตถุบางอย่างทำให้สามารถไล่ตามผู้รอดชีวิตได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวแล้วผมว่า gameplay ฝั่งฆาตกรเนี่ยยังต้องใช้ทีมเวิร์กมากกว่านะครับ การรุมผู้รอดชีวิตสักคนเนี่ยจะทำให้การเก็บคนที่เหลือเป็นงานที่ง่ายขึ้น อย่าลืมว่าเกมนี้ 4 ต่อ 3 นะครับ ขอแค่ฝั่งผู้รอดชีวิตตายไปสักคนเนี่ยเกมก็เริ่มง่ายขึ้นแล้ว หรือจะแบ่งเป็นเอา 2 คนเนี่ยไปคอยล่าแล้วก็อีก 1 คนคอยหาเลือดให้ปู่แกดื่มเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยแล้วก็แต้มของฝั่งฆาตกรเนี่ยจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำประโยชน์อะไรบ้าง ได้มากที่สุดก็คือเชือดคนเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับการจำแผนที่ให้ได้เหมือนกันกับฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับเพราะว่าแผนที่เนี่ยมันแบ่งเป็นโซนเป็นชั้นนะครับต้องจำจุดให้ได้ไม่ต่างกันเลย ไม่งั้นก็ทำได้แค่วิ่งเล่นเดินวนไปวนมานะครับแล้วก็การโจมตีของฝั่งฆาตกรเนี่ยก็จะใช้ค่า stamina เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเจอผู้รอดชีวิตเนี่ยการสแปมโจมตีรัวๆอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนีได้ด้วยนะครับโดยรวมแล้วฝั่งฆาตกรก็ต้องวางแผนรับมือและใช้เทคนิคในการเล่นอยู่บ้าง ไม่ใช่มาเดินไล่เชือดคนแบบชิวๆอะไรขนาดนั้นในแง่ภาพรวมของ gameplay เนี่ยผมว่ามันเป็น gameplay ที่โอเคมากๆทั้ง 2 ฝ่ายนะครับเพียงแต่ฝ่ายผู้รอดชีวิตเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบปล่อยตัวปล่อยใจ ตัวใครตัวมันซะมากกว่า เมื่อจบเกมแต่ละรอบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่า EXP นะครับมาอัปเกรด skill ของตัวเอง อันนี้ทั้ง 2 ฝ่ายก็จะมีระบบนี้เหมือนกันนะครับต่างกันที่ skill สำหรับ skill นั้นจะมีการอัปเกรด 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบโฟกัสนะครับ skill กดใช้ของแต่ละตัว อันนี้จะปลดล็อกได้สูงสุดถึง 3 ระดับนะครับแล้วก็วิธีปลดล็อกก็คือเล่นมันบ่อยๆนะครับเล่นเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บค่าประสบการณ์ และต่อมาก็คือส่วนของ skill tree นะครับอันนี้เราจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซ้ายหรือไม่ก็ขวา ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับแล้วมันก็จะไหลตามผัง skill ไปเรื่อยๆ skill ไหนมีความสามารถอะไรก็เลือกเอาแล้วก็จัดมาเป็น loadout ตอนเข้าเกมอีกทีหนึ่งภาพรวมของ gameplay นะความสนุกก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือของคนเล่นแต่ละคนรวมไปถึงฝ่ายที่เราเลือกเล่นด้วยเล่นฆาตกรนะก็จะสนุกไปกับการไล่จับพวกผู้รอดชีวิตหรือถ้าเล่นเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะสนุกไปกับการเอาตัวรอดสุดระทึกนะครับผมว่าเกมดีไซน์มาได้ดีทั้งสองฝั่งแต่อย่าคาดหวังจะหามิตรภาพอะไรในเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณกดคนเดียวส่วนมากเนี่ยเล่นใครเล่นมันซะมากกว่าแต่ถ้ามีเพื่อนด้วยผมว่าเกมนี้สนุกใช้ได้เลยนอกเหนือไปจากนี้ก็ต้องรอดูคอนเทนต์เกมในระยะยาวกันแล้วนะเพราะว่าจากใจจริงเลยเมื่อคุณเล่นไปได้สักพักเนี่ยคุณจะเริ่มเอียนกับสไตล์ gameplay แบบเดิมๆซ้ำๆนะต่างกันแค่จุด item หรือกลยุทธ์ของแต่ละคนเท่านั้นงานนี้ความหวังของ gameplay เนี่ยอาจจะต้องฝากไปถึงอนาคตว่าจะมีโหมดอะไรหรือกิจกรรมแบบไหนที่เพิ่มเข้ามานะครับเข้ามาช่วยเติมเต็มและต่ออายุ gameplay ให้ยาวขึ้นกว่านี้สำหรับตอนนี้เนี่ยใครที่คิดจะซื้อนะผมว่าก็ไม่เสียหายครับราคากลางๆไม่ได้แพงแถมสนุกด้วยภาพก็สวยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาทางที่ดีที่สุดแล้วก็ Game Pass คือทางออกนะครับ ด้วยความที่เป็นเกม multiplayer นะครับทำให้การสร้างเกมนั้นอาจจะมีเงื่อนไขคือการทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับแต่ต้องทำออกมาให้ดีด้วยผมว่าเกมนี้สอบผ่านมากๆนะครับ footage ทั้งหมดที่เราได้ใช้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของผม สเปคเดิมนะครับ i5 12400F และการ์ดจอ RTX 3060 RAM อีก 32 GB นะครับดันทุกอย่างขึ้นสุดที่ Ultra ลื่นแบบไม่มีสะดุดเลยครับไร้รอยต่อส่วนการตั้งค่ากราฟิกและส่วนอื่นของเกมนี้ไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่นักแต่ถ้าเกิดเอาแค่ในด้านงานภาพก็ถือว่าทำได้ดีแล้วด้วยความที่เป็นเกม multiplayer แบบนี้แน่นอนว่ามันต้องออกแบบมาให้เข้าถึงง่ายนะครับคอมสเปคกลางๆก็ยังเล่นสบายและนี่คือ MSI Katana 17 นะครับ Gaming Laptop ตัวล่าสุดของทาง MSI ในปี 2023 มาพร้อมสเปค CPU Intel Core i7 ในรหัส 13620H ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม 10 Core 16 Thread ทำความเร็วสูงสุด 4.9 GHz นะครับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4050 RAM DDR5 16 GB Bus 5600 นะครับ SSD ความจุ 512 GB และหน้าจอที่ใหญ่สะใจถึง 17.3 นิ้ว ความละเอียด Full HD Refresh Rate 144 Hz เห็นสเปคแบบนี้เป็นอนุรู้กันว่านี่คือแล็ปท็อปที่ทำมาเพื่อเกมเมอร์อย่างเราจริงๆนะครับ มีครบทุกอย่างที่เราอยากได้ ซึ่ง CPU Intel Core i7 Gen 13 ก็เรียกว่าเป็นทีเด็ดเลย เพราะว่ามันคือการต่อยอดจากของเดิมนะครับที่เคยเก่งเรื่อง Multi-Thread อยู่แล้ว มา Gen นี้ก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับด้วยสถาปัตยกรรมไฮบริดแบ่ง core ประมวลผลไปตามความหนักเบาของงาน มันจึงเหมาะมากกับคนที่อยากได้แล็ปท็อปสำหรับชีวิตประจำวันนะครับทั้งเล่นเกมทั้งโซเชียลหรือจะทำงานไปด้วยก็จบได้ในเครื่องเดียวด้วยชิปเซ็ต Intel ในส่วนของเครื่อง MSI Katana 17 รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นฮิตที่พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เห็นชัดสุดก็เป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอก ซึ่งมาปีนี้นะมันก็ดูเรียบหรูแล้วก็สุขุมขึ้นกว่าเดิม กับบอดี้สีดำทั้งตัวนะครับ แถมเขาก็มีลูกเล่นสลักเป็นลวดลายอยู่ตามขอบเครื่องด้วย ช่วยเสริมความพรีเมียมและเป็นดีไซน์ที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยจริงๆสำหรับ gaming laptop ในตลาด ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นไฟ RGB ปรับสีได้ 4 โซนนะครับจัดวาง layout ไว้เหมาะสมกับการวางนิ้วใช้เล่นเกมได้เลยแบบไม่ต้องต่อคีย์บอร์ดแยก และแน่นอนว่า MSI Katana 17 ก็รองรับการใช้งานทั่วไปด้วย พอร์ตเชื่อมต่อที่จำเป็นนะครับเขาใส่มาให้ครบ มาพร้อม Wi-Fi 6 นะครับกับ Bluetooth 5.2 แถมยังเก่งเรื่องระบายความร้อนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ MSI ตระกูล Katana เขาทำได้ดีมาตลอดอยู่แล้ว และสำหรับการเล่น The Texas Chainsaw Massacre นะครับ เราก็ปรับกราฟิกเป็น Ultra ให้หมดไปเลยนะครับ ในความละเอียด Full HD 1080p ซึ่งขนาดไม่ได้เปิด Upscale นะครับ ก็ยังเล่นได้ลื่นๆ เฉลี่ย 140 เฟรมในตัวอาคาร ถ้าเป็นฉากข้างนอกที่มีต้นไม้ใบหญ้าก็จะลดลงมาเหลือ 80-90 เฟรม ส่วนจังหวะชุลมุนนะครับ หรือว่าจังหวะที่โดน killer จ้วงเนี่ย อันนี้ frame rate จะร่วงลงมาอีกหน่อย แต่โดยรวมแล้วเราก็ไม่เจอต่ำกว่า 70 เฟรมครับ แต่บางทีเอามาเล่นเกมนี้อาจจะยังไม่สมฐานะเท่าไหร่นะครับ เราเลยขอลองอีกเกมกับ Call of Duty Warzone 2.0 ในเกมนี้เราปรับกราฟิกโดยรวมไว้ที่ระดับ Balance แบบ Full HD นะครับ ก็สามารถเล่นโหมด Battle Royale กับ DMZ ได้ลื่นๆ ที่ 90-120 เฟรม ยิ่งพอเป็น map ของ Warzone ที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีวัตถุเยอะเต็มฉาก ก็จะเห็นชัดว่าพลังประมวลผลของ CPU Intel Gen 13 เนี่ยมันเอาอยู่จริงๆ กับเกมนี้ โดยรวมแล้วนะครับ ใครชอบเล่นเกมยิงหรือบรรดาเกม mainstream นะครับ อยากได้ gaming laptop ที่ไม่เน้นพกพา แต่เน้นจอใหญ่นะครับ แล้วก็ refresh rate เยอะๆ แบบนี้เนี่ย MSI Katana 17 ถือเป็นอีกทางเลือกที่ควรมองไว้เป็นอันดับต้นๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ผ่านเว็บไซต์ของทาง IT City ครับ ส่วนของพวกบั๊กหรือปัญหาเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งถึงแม้จะน่าขัดใจก็ตามก็คือ เมื่อใดก็ตามนะที่เกมมาเจอผู้เล่นที่ ping สูงๆเนี่ยหรือว่ากระชากบ่อยๆ เกมมันจะตัดเราออกจากเซิร์ฟเวอร์เลยนะเป็นการยุติเกมรอบนั้นทันที เอาจริงๆบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียกันแน่ แต่บางทีเนี่ยกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับจังหวะกำลังสวยใกล้ชนะแล้วนะถูกเตะออกมาจากเซิร์ฟเวอร์ซะอย่างนั้นก็ขัดใจไม่น้อยเหมือนกัน นอกนั้นก็แทบไม่เจอปัญหาอะไรแล้วนะครับเอาจริงแล้วเกม multiplayer แบบนี้บั๊กควรจะมีให้น้อยที่สุดอยู่แล้ว หรือไม่ควรมีเลยนั่นแหละถึงจะถูก The Texas Chainsaw Massacre นะครับเป็นอีกหนึ่งเกม multiplayer ที่ทำออกมาได้ดีตามมาตรฐาน มันสนุกนะครับระทึกแต่ว่าขาดการทำงานแบบทีมเวิร์กถ้าไม่มีเพื่อนเล่นด้วย และที่น่าเป็นห่วงก็คืออนาคตในด้านของคอนเทนต์ว่าจะมีอะไรใหม่ๆ มารองรับอีกหรือไม่ เพราะเกมที่ผูกตัวเองติดไว้กับ IP เดียวอย่าง The Texas Chainsaw แบบนี้การออกไอเดียสร้างสรรค์น่าจะเป็นงานหนักไม่น้อย แต่เราก็หวังว่าเกมนี้จะมีอายุยืนนานเหมือนที่เกมอื่นๆเคยทำได้ในตลาดครับ